สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการ เชื่อมต่อนะครับผมเครื่องพิมพ์ สติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับผมรุ่น นะครับเดี๋ยวให้ดู รุ่น วี พี นะครับผม สี่หกศูนย์หนึ่ง ดี นะครับ บี ดับเบิลยู นะครับ อันนี้คือเป็นรุ่นที่พิเศษหน่อยนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง ยู เอส บี แลน Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi เลยนะครับ รุ่นนี้ผมจะมาสาธิต เชื่อมต่อกับเครื่อง iOS นะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ขั้นแรกเดี๋ยวเราเซตเครื่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่กระดาษ นะครับ กระดาษนี้ผมจะเป็นสามสองคูณยี่สิบห้านะครับแบบ สามคอลัมน์นะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เราเปิดบลูทูธก่อนนะครับ เปิดบลูทูธที่ตัวเครื่องก่อน แล้วก็ไปที่เมนูนี้นะครับ เครื่องพิมพ์ตรงนี้ กดคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกเป็นบาร์โค้ดนะครับ มันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เราก็เลือกเป็นคำว่าบลูทูธนะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ เราจะเจอชื่อรุ่นของมันนะครับ ซี บี สองศูนย์ห้าสี่ เค นะครับ ตัวนี้ กดเพื่อเชื่อมต่อนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จ นะครับ ก็มันก็จะมีให้ตั้งค่าขนาดต่างๆนะครับจำนวนคอลัมน์นะครับ ก็จะเอากี่คอลัมน์ หนึ่ง หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์ สาม ประมาณนี้นะครับ สี่ก็ได้นะครับ ของเราเป็นขนาดสามคอลัมน์นะครับ ก็เลือกเป็นสามคอลัมน์แบบนี้ หรือว่าทางลูกค้าเนี่ยไม่ทราบขนาด ไม่อยากแบบตั้งค่าให้มันแบบว่าวุ่นวายนะครับ กดที่เมนูสามจุดด้านบนนะครับ เลือกเป็นมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการเซตค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกตามขนาดที่เราซื้อมานะครับ ตามตามขนาดสติกเกอร์นะครับ ใช้เป็นสามสองคูณยี่สิบห้า สามแถวเนี่ย เราก็กด เลือกไปปุ๊บ ค่ามันก็จะ ตั้งให้อัตโนมัติเลยนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเซตให้เรียบร้อยแล้ว ใช้ค่านี้ได้เลยนะครับ เราก็แนะนำให้เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ผมแสดงก่อนพิมพ์เนี่ย มันจะไปแสดงแบบหน้าพรีวิวขึ้นมานะครับ ให้เราเช็คว่าขนาดเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับ พอเราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดพิมพ์เพื่อทดสอบดูนะครับ กดคลิกนะครับ บลูทูธก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่า อ่ามันก็แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความชัด อ่าโอเคเลย แต่ตอนนี้มันก็อ่ากระดาษมันไม่ไม่ค่อยดีนะครับนิดนึงนะครับ แต่ว่าอ่านอกนอกนั้นก็โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมลองสั่งปริ้นแบบของจริงเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูหลังบ้านนะครับ เลือกไปที่คำว่า บาร์โค้ดนะครับ เราก็เลือกสินค้าที่เราต้องการพิมพ์เลยนะครับ ประมาณเลือกจำนวนด้วยนะครับ สามแถวเนี่ยต้องต้องพิมพ์ทีละสามสามดวงขึ้นไปนะครับผมจะพิมพ์หกดวงนะครับ กดสั่งพิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นพิมพ์แบบนี้มานะครับ เราก็เช็คนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันตรงแล้วเนี่ยเราก็กด พิมพ์ออกมานะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์แบบนี้มานะครับ อ่าอันนี้เมื่อกี้ผมกดซ้ำสองครั้งนะครับ ความชัดนะครับ โอเคนะครับ เอ่อเมื่อกี้หกดวงกดไปสองครั้งนะครับ มันก็จะ มาแบบสี่แถวเลยนะครับประมาณนี้นะครับก็จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ